สวัสดีครับ บอยวิถีบ้านเฮาครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ แปลงสาธิตครับปลูก กาแฟ กับสัปปะรด แล้วก็โกโก้ครับลองเบิ่งในสวนยางครับ มาเบิ่งครับ เนื้อที่ประมาณห้าไร่ครับนี่ นี่ครับ กาแฟ กาแฟเครื่องกลางครับแล้วก็ปลูกสับปะรดด้านข้างครับ นี่ครับ ที่ประมาณห้าไร่ครับแปลงยางนี่ครับ ของเฮียชัยครับ ห้าไร่กาแฟกำลังงามครับ หลังจากที่ได้ฝนมาสับปะรดก็ กำลังงามครับเขียวเลยทีเดียว นี่ครับโดย นี่เต็ม ห้าไร่ครับ เต็มพื้นที่ห้าไร่ กาแฟก็ถือว่าโอเคครับนี่ คาดว่าอันนี้เขาสู้ฤดูฝนแล้วน่าจะรอดแล้วครับ หลังจากที่ใส่ นี่ครับระบบน้ำหยด น้ำกรอกใส่ขวดเป็นพี่เลี้ยงครับ ถือว่าใน <coughs> แปลงที่บ่มี น้ำครับก็ต้องใส่แบบนี้ครับบ่ท่านเจาะ ได้ลงทุนเจาะระบบน้ำกัน โอเคครับ นี่ครับ ปลูกสุดแนวครับ อู้นครับนี่ เนื้อที่ทั้งหมดห้าไร่ครับ ก็ <coughs> ถือว่าเป็น <coughs> แปลงทดลองครับ ในช่วงที่ยางขาลงครับ มาลง อันนี้เป็น ร่องกาแฟครับ กาแฟสับปะรด ตอนนี้ก็เริ่มงามสับปะรดครับเดี๋ยวสักหน่อยก็คาดว่านะสิ บางต้นก็เริ่มออกดอกแล้วครับ ออกดอกออกผล อันนี้ก็เป็นต้นโกโก้ครับ นี่ ต้นโกโก้ ตามธรรมชาติครับเพราะว่า เขาไม่ได้ฉีดยาฉีดหยังครับปลูกแบบ ธรรมชาติเลยครับ ใส่ลงไป ก็ถือว่าเกิดเกิดดีครับที่เป็นร้อยละ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ครับอัตราการรอด แต่ถ้ามีระบบน้ำดีกว่านี้อาจจะ อัตราการรอดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับนี่ ผมถือว่าอยู่ในโฮมครับบ่ฮ้อนปานใด ขอมีน้ำเลี้ยงครับนี่ เพราะว่าห่มยางจะเป็นพี่เลี้ยงให้อยู่แล้ว ครับ ต้นกาแฟก็ถือว่า งามอยู่ครับนี่ ใส่ได้ เดี๋ยวครับ ส่วนสัปปะรดก็ ถือฝนก็เริ่มได้ ฝนได้น้ำก็เริ่มออกดอกออกหน่วยครับนี่ อันนี้เริ่มเป็นหน่วยแน่แล้วครับนี่ นี่ครับ สับปะรด พันธุ์นี้ ถือว่าหวานครับสับปะรด รสชาติโอเคพันธุ์ กินดิบกับบสมบันไดครับ เอาสำหรับมื้อนี้กับพาเบิ่งสำเนียงครับ เดี๋ยวติดตามคลิปหน้าต่อไปครับ จังไหนก็อย่าลืม กดติดตามนะครับ Subscribe สั่นกระดิ่ง เพื่อการแจ้งเตือนความรู้ดีๆครับหรือว่าเคล็ดลับ วิธีการทำการเกษตรนะครับที่ได้ นำมาให้ เอฟ ซี ผู้ที่สนใจนะครับได้ ศึกษา เป็นแบบอย่างครับ สำหรับมื้อนี้ก็ โอเคครับ สวัสดีครับ พบกันคลิปใหม่ครับ คลิปหน้าสวัสดีครับ